M2 Bradley ไม่ได้เป็นแค่ยานเกราะธรรมดา แต่เป็นหัวใจสำคัญของกองทัพสหรัฐที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นคู่หูของรถถัง M1 เอบรามในสนามรบ ด้วยความสามารถที่หลากหลาย ตั้งแต่การขนส่งทหารราบ การลาดตระเวน ไปจนถึงการทำลายรถถัง มันคือยานรบที่ผ่านการทดสอบมาอย่างโชกโชน และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของสงครามยานเกราะยุคใหม่ ที่ยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ ในตอนนี้ของ Thai Weapon Channel เราจะมาเจาะลึกถึง M2 Bradley เราจะสำรวจนวัตกรรม และกระบวนการที่นำไปสู่การสร้างและความสามารถของมัน รถรบทหารราบ M2 Bradley เป็นยานเกราะต่อสู้ของอเมริกา ในตระกูลยานเกราะต่อสู้ Bradley ผลิตโดยบริษัท BAE Systems Land and Armaments เดิมคือ United Defense เริ่มเข้าประจำการในปี 1981 และเริ่มใช้งานจริงในปี 1983 Bradley ถูกออกแบบมาเพื่อภารกิจลาดตระเวนและขนส่งทหารราบ 9 นาย โดยให้การปกป้องจากอาวุธเบา และมีอำนาจการยิงเพื่อยับยั้งและทำลายภัยคุกคามส่วนใหญ่ต่อทหารราบฝ่ายเดียวกัน ยานเกราะนี้ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง และมีความเร็วพอที่จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับยานเกราะหนักได้ในระหว่างการบุก แบรดลีย์มีพลประจำรถ 3 นาย ประกอบด้วยผู้บังคับการ พลยิง และพลขับ และสามารถบรรทุกทหารพร้อมอุปกรณ์ครบชุดได้อีก 6 นาย ในปี 2000 โครงการนี้มีค่าใช้จ่ายรวม 5,664 ล้าน1แสนดอลลาร์สหรัฐ สำหรับยานเกราะ 1,602 คัน ทำให้มีต้นทุนเฉลี่ยต่อคันอยู่ที่ 3,1,666 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับ 5,841,000 ดอลลาร์ ในปี 2025 รถรบทหารราบแบรดลีย์ส่วนใหญ่พัฒนาขึ้นเพื่อตอบโต้ตระกูลยานเกราะต่อสู้สะเทินน้ำสะเทินบก BMP ของโซเวียต และเพื่อทำหน้าที่เป็นทั้งรถลำเลียงพลหุ้มเกราะและยานเกราะสังหารรถถัง การออกแบบเริ่มต้นในปี 1963 และเริ่มผลิตในปี 1981 ข้อกำหนดการออกแบบที่เฉพาะเจาะจงคือ ยานเกราะต้องมีความเร็วเท่ากับรถถังหลัก M1 เอบรามรุ่นใหม่ เพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมกันได้ ซึ่งรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ M113 รุ่นเก่า ที่ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับรถถัง M60 แพปตันรุ่นเก่าไม่สามารถทำได้ แบรดลีย์ติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติ M242 ขนาด 25 มิลลิเมตร เป็นอาวุธหลัก ปืน M242 มีลำกล้องเดียว พร้อมกลไกป้อนกระสุนคู่ Bradley บรรทุกกระสุนพร้อมใช้ 300 นัดใน 2 กล่อง กล่องแรกบรรจุ 70 นัด ซึ่งมักจะเป็นกระสุนประเภทเจาะเกราะ ส่วนอีกกล่องบรรจุ 230 นัด ซึ่งมักจะเป็นกระสุนระเบิดแรงสูง และมีกระสุนสำรองในคลังอีก 600 นัด กล่องกระสุนทั้งสองทำให้สามารถเลือกผสมกระสุนได้ รวมถึงกระสุนเจาะเกราะสลัดเปลือกนำวิถีด้วยแสง และกระสุนระเบิดแรงสูง หัวระเบิดเพลิงนำวิถีด้วยแสง ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรนี้ใช้เป็นหลักในการกวาดล้างบังเกอร์ และยิงใส่ยานเกราะเบา ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรไม่ใช่อาวุธที่เลือกใช้ในการเข้าปะทะกับรถถัง แต่ผู้บังคับการรถ พลประจำรถ และบุคลากรของศูนย์ทหารราบ ได้รายงานกรณีที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งว่า ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรสามารถทำลายรถถังรุ่นเก่าได้ อย่างไรก็ตาม เจ้าหน้าที่ของ Army Material Systems Analysis Activity ระบุว่าจากการประเมินยานเกราะที่ใช้ในการรบในสงครามอ่าวเปอร์เซีย การที่ปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรจะทำให้รถถังใช้งานไม่ได้ จะต้องยิงในระยะใกล้และโดนจุดที่เปราะบางกว่า การพัฒนากระสุนในภายหลัง ส่งผลให้มีกระสุนเจาะเกราะสลั่นเปลือกครีบนำวิถีด้วยแสง ซึ่งมีหัวเจาะยูเรเนียมที่ลดทอนลง คล้ายกับกระสุนเจาะเกราะที่ใช้ในรถถังสมัยใหม่ กระสุน M919 ถูกใช้ในการรบระหว่างการรุกรานอิรักปี 2003 นอกจากนี้ Bradley ยังติดตั้งปืนกล M2404 ที่ติดตั้งร่วมแกนกับปืน M242 โดยมีกระสุนขนาด 7.62 มิลลิเมตรจำนวน 2,200 นัดสำหรับการเข้าปะทะเป้าหมายที่แข็งแกร่งกว่า เช่น รถถัง Bradley มีระบบขีปนาวุธโทติดตั้งอยู่ด้วย รุ่น M2A1 ได้รับการปรับเปลี่ยนให้สามารถยิงขีปนาวุธโท 2 ได้ Bradley ทหารราบรุ่น M2 มีช่องยิงสำหรับยิงจากภายในรถได้ โดยมาแทนที่ตำแหน่งพลปืนด้านบนของรถลำเลียงพลรุ่นเก่า แม้ว่าปืน M231 จะไม่ค่อยได้ถูกใช้ก็ตาม รุ่นเริ่มต้นมีช่องยิง 6 ช่อง แต่รุ่น A2 และ A3 ถูกปิดช่องยิงด้านข้างด้วยเกราะใหม่ ทำให้เหลือเพียงช่องยิง 2 ช่องที่ติดตั้งอยู่บนทางลาดด้านหลังเท่านั้น กรอบพื้นฐานของ M2 ประกอบด้วยตัวถังอลูมิเนียมหนา 1 นิ้ว รอบคัน ด้านหน้าลาดเอียงอย่างมาก และด้านข้างกับด้านหลังส่วนใหญ่เป็นแนวตั้ง ด้านล่างของตัวถังด้านหน้ามีแผ่นเหล็กเสริมหนา 0.375 นิ้ว ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อป้องกันทุ่นระเบิด ทั้งสองด้านของยานเกราะมีเกราะเหล็กความแข็งสูงเพิ่มเติมหนา 0.5 นิ้ว ประกอบด้วยแผ่นเกราะเสริมหนา 0.25 นิ้ว 2 แผ่นที่เว้นห่างกัน 1 นิ้ว โดยแผ่นแรกเว้นห่างจากตัวถังอลูมิเนียม 3.5 นิ้ว ส่วนป้อมปืนแตกต่างจากตัวถังตรงที่หุ้มเกราะด้วยเหล็กเท่านั้น รุ่น M2A1 มีเกราะที่เหมือนกัน แต่เพิ่มชุดกรองแก๊สและฝุ่นละอองสำหรับการป้องกันนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมี เกราะนี้ให้การป้องกันภัยคุกคามได้ถึงกระสุนเจาะเกราะขนาด 14.5 คูณ 114 มิลลิเมตร การอัปเกรดรุ่น M2A2 มีการเพิ่มเกราะเพิ่มเติม มีการเพิ่มเกราะเหล็กเสริมที่ด้านหน้าของยานเกราะทำให้ต้องถอดแผ่นกันคลื่นน้ำออก แผ่นเหล็กหนา 1.25 นิ้ว ถูกเพิ่มที่ด้านข้างตัวถัง แทนที่เกราะเสริมรุ่นก่อน รวมถึงที่ด้านหน้าและด้านข้างของป้อมปืน เกราะใหม่นี้ปิดช่องยิงของทหารราบที่ด้านข้างของยานเกราะ มีการเพิ่มเกราะลามิเนตแบบเว้นช่องว่างที่ด้านหลังตัวถัง และมีการเพิ่มวัสดุป้องกันการแตกกระจายของสะเก็ดเคฟลาในบริเวณที่สำคัญ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกสำหรับเกราะปฏิกิริยา การอัปเกรดเกราะเหล่านี้ทำให้น้ำหนักของยานเกราะเพิ่มขึ้นประมาณ 3 ตัน ระบบต่อต้านการถูกโจมตี การใช้เกราะอลูมิเนียม และการเก็บกระสุนจำนวนมากในยานเกราะทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความอยู่รอดในตอนแรก มีการเพิ่มแถบเกราะลามิเนตแบบเว้นช่องว่าง และกระโปรงเหล็กความแข็งสูงในรุ่นต่อมา เพื่อปรับปรุงการป้องกันเกราะทำให้น้ำหนักโดยรวมเพิ่มขึ้นเป็น 33 ตัน ในเดือนธันวาคม 2018 กองทัพบกสหรัฐได้ประกาศว่าจะติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Iron Fist ที่ผลิตในอิสราเอล บน M2 Bradley ของหนึ่งกองพลน้อยยานเกราะ เพื่อเพิ่มการป้องกัน Bradley รุ่นเก่าจากจรวดและขีปนาวุธต่อต้านรถถัง อย่างไรก็ตาม การกำหนดค่าเริ่มต้นยังไม่เพียงพอ ทำให้การติดตั้งล่าช้า การทดสอบในปี 2022 ของรุ่นที่กำหนดค่าใหม่ ซึ่งเรียกว่า Iron Fist Light Decouple ประสบความสำเร็จมากขึ้น และกองทัพบกตั้งใจจะนำไปใช้กับกองพลน้อย 1 กองพลในปี 2025 เงินทุนในการติดตั้ง Iron Fist บน Bradley หลายสิบคัน ได้รับอนุมัติในช่วงต้นปี 2024 ส่วนประกอบตัวถัง Bradley มีโครงสร้างตัวถังแบบโมโนคอกหรือโครงสร้างแบบชิ้นเดียวที่เชื่อมด้วยอลูมิเนียม ซึ่งมีการติดเกราะไว้ส่วนใหญ่ที่ด้านนอก ระบบรองรับน้ำหนักเป็นแบบทอร์ชั่นบาร์และข้อเหวี่ยง ล้อถนนยางขนาดเล็ก 6 วงในแต่ละด้าน จะครอบหน้าแปลนที่ยื่นออกมาจากสายพาน ซึ่งเดิมเป็นอลูมิเนียม แต่เปลี่ยนเป็นเหล็กเมื่อน้ำหนักของยานเกราะเพิ่มขึ้น สายพานเหล็กจะวางอยู่บนยางแข็งแบน ความคล่องตัว Bradley มีความสามารถสูงในการเคลื่อนที่ในภูมิประเทศเปิด ซึ่งสอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักประการหนึ่งของการออกแบบ ที่ต้องการให้มีความเร็วเท่ากับรถถังหลัก M1 ในขณะที่ M113 สามารถลอยน้ำได้โดยไม่ต้องเตรียมการมากนัก Bradley ในตอนแรกถูกออกแบบมาให้ลอยน้ำได้เช่นกัน โดยการกางม่านลอยน้ำรอบยานเกราะ ซึ่งทำให้เกิดการจมน้ำบางส่วน เนื่องจากความล้มเหลวในการทดลองครั้งแรก ซึ่งต่อมาการลอยน้ำไม่สามารถทำได้อีกต่อไป หลังจากการอัปเกรดเกราะ การจัดหน่วยทหารราบตั้งแต่ปี 1986 กองทัพบกสหรัฐเชื่อว่าจำนวนทหาร 9 นาย เป็นจำนวนที่เหมาะสมที่สุดในชุดทหารราบยานเกราะ เนื่องจากมีพื้นที่จำกัดสำหรับผู้โดยสารในแบรดลีย์ การจัดชุดทหารราบเต็มจำนวนในแบรดลีย์ทำได้โดยการแบ่งชุดทหารราบ หมวดทหารราบยานเกราะประกอบด้วยทหารนอกเหนือจากสมาชิกชุดทหารราบ ซึ่งทหารเหล่านั้นก็ต้องโดยสารในยานเกราะด้วย แบรดลีย์รุ่นดั้งเดิมมีพื้นที่สำหรับพลประจำรถ 3 นาย และผู้โดยสาร 6 นาย ซึ่งกองทัพบกสหรัฐเรียกว่า Dismount หมวดทหารราบยานเกราะดั้งเดิมที่มี M2 Bradley 4 คัน ประกอบด้วยพลประจำรถ 12 นาย และชุดทหารราบ 2 ชุดที่มีผู้โดยสาร 9 นาย ผู้โดยสารอีก 5 คนในหมวดก็ต้องได้รับการขนส่งในยานเกราะของหมวด ได้แก่ผู้บังคับหมวด พลวิทยุ พลเสนารักษ์ และผู้สังเกตการแนวหน้า 2 คน ซึ่งมีบทบาทในการขอกำลังสนับสนุนจากปืนใหญ่และอากาศยาน เมื่อรวมกันแล้วพวกเขาจะใช้พื้นที่ 35 จาก 36 ที่นั่งที่มีในยานเกราะ 4 คันของหมวด ในแบรดลีย์รุ่น M2A2 และ M2A3 กองทัพบกได้จัดพื้นที่เก็บสัมภาระภายในใหม่ และสร้างพื้นที่สำหรับผู้โดยสารพิเศษ 1 คนในแต่ละคัน ทำให้มีพื้นที่สำหรับผู้โดยสาร 7 คนในแต่ละคัน และทหารรวม 40 นายในหมวดที่มี 4 คัน ด้วยจำนวนทหารที่เพิ่มขึ้น กองทัพบกได้จัดหมวดแบรดลีย์ใหม่เป็น 3 ชุดทหารราบ ชุดละ 9 นาย พลประจำรถแบรดลีย์ 12 นายยังคงเดิม ดังนั้นจึงมีพื้นที่ในแบรดลีย์สำหรับผู้โดยสารเพิ่มอีกเพียงคนเดียว คือผู้บังคับหมวด การกำหนดค่าใหม่นั้นไม่มีพื้นที่สำหรับพลเสนารักษ์ พลวิทยุของหมวด หรือผู้สังเกตการแนวหน้า อย่างไรก็ตาม ในทางปฏิบัติ หน่วยต่างๆ มักจะไม่ได้มีทหารครบตามจำนวนที่ได้รับมอบหมาย ดังนั้น โดยปกติแล้วจึงมีพื้นที่สำหรับทหารพิเศษเหล่านี้ แม้จะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นในแบรดลีย์รุ่นปรับปรุง แต่ชุดทหารราบก็ยังถูกแบ่งออกในแบรดลีย์มากกว่า 1 คัน การแบ่งชุดทหารราบอาจเป็นเรื่องยากในการจัดระเบียบและควบคุมทันทีหลังจากลงจากรถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ภายใต้การยิงและในพื้นที่ที่ซับซ้อน กองทัพบกพยายามหลีกเลี่ยงความยากลำบากนั้น โดยกำหนดให้ GCV สามารถบรรทุกชุดทหารราบ 9 นายได้เต็มจำนวน หมวด GCV ที่มี 4 คัน จะมีพื้นที่สำหรับพลประจำรถ 12 นาย และผู้โดยสาร 36 นาย โดย 3 ชุดทหารราบจะใช้ GCV 3 คันเต็ม ส่วน GCV คันที่ 4 จะมีพื้นที่สำหรับผู้บังคับหมวด ผู้สังเกตการแนวหน้า พลวิทยุ และพลเสนารักษ์ ประวัติการผลิต M2 Bradley ซึ่งตั้งชื่อตามนายพลในสงครามโลกครั้งที่ 2 โอมา แบรดลีย์ มีพลประจำรถ 3 นาย และทหารราบ 6 นาย ยานเกราะนี้เริ่มเข้าประจำการในกองทัพบกสหรัฐในปี 1981 และมีการผลิต M2 มาแล้ว 1,641 คัน ประวัติการพัฒนาที่มีปัญหาเกิดขึ้นหลังจากเริ่มการผลิต ดังที่พันเอกกองทัพอากาศเจมส์ จี เบอร์ตันซึ่งมีส่วนร่วมในกระบวนการออกแบบและการนำไปใช้งานได้อธิบายในภายหลัง เบอร์ตันสนับสนุนการใช้การทดสอบยิงกระสุนจริงอย่างครอบคลุมกับยานเกราะทางทหารที่บรรทุกเต็มอัตราเพื่อตรวจสอบความอยู่รอด กองทัพบกและกองทัพเรือเห็นด้วยและจัดตั้งโครงการทดสอบยิงกระสุนจริงร่วมในปี 1984 เมื่อทดสอบแบรดลีย์ความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างเบอร์ตันและห้องปฏิบัติการวิจัยขีปนาวุธที่สนามทดสอบอาเบอร์ดีนซึ่งต้องการการทดสอบแบบสร้างทีละขั้นตอนที่เล็กและควบคุมได้มากกว่าซึ่งสามารถใช้เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลที่ใช้จำลองความอยู่รอดของยานเกราะแทนที่จะเป็นการทดสอบเต็มรูปแบบด้วยการยิงแบบสุ่มซึ่งลดโอกาสที่จะเกิดอคติแต่ให้ข้อมูลทางสถิติที่มีประโยชน์น้อยเบอร์ตันยืนยันที่จะทำการทดสอบ Overmatch ซึ่งจะทำการยิงอาวุธที่ทราบดีว่าสามารถเจาะเกราะของแบรดลีย์ได้อย่างง่ายดาย เบอร์ตันมองว่าการพยายามหลีกเลี่ยงการทดสอบดังกล่าวเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ขณะที่ BRL มองว่าเป็นการสิ้นเปลืองเพราะพวกเขาทราบอยู่แล้วว่ายานเกราะจะล้มเหลวความขัดแย้งรุนแรงขึ้นจนมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนของรัฐสภาขึ้นผลจากการทดสอบนี้มีการเพิ่มการปรับปรุงเพิ่มเติมเพื่อความอยู่รอดของยานเกราะในเดือนพฤษภาคมปี 2000 มีการผลิต M2 ให้กับกองทัพบกสหรัฐจำนวน 4,641 คัน ซาอุดีอาระเบียแสดงความสนใจที่จะซื้อแบรดลีย์ในปี 1989 และเริ่มนำเข้ายานเกราะในปี 1990 การผลิตแบรดลีย์สิ้นสุดในปี 1995 มีการผลิต M2 และ M3 Bradley รวม 6,785 คัน รวมถึง 400 คันสำหรับซาอุดีอาระเบีย ประวัติการรบในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียปี 1990 ถึง 1991 M2 Bradley ทำลายยานเกราะของอิรักมากกว่ารถถัง M1 เสียอีก โดยมี M2 Bradley 20 คัน สูญเสียไป โดย 3 คันจากการยิงของข้าศึก และ 17 คันจากเหตุการณ์ยิงพวกเดียวกันเอง มีอีก 12 คันได้รับความเสียหาย เพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างที่ถูกระบุว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ยิงพวกเดียวกันเอง จึงมีการเพิ่มแผงระบุตัวตนด้วยอินฟราเรดและมาตรการระบุตัวตนอื่นๆให้กับแบรดลีย์ในสงครามอิรักตั้งแต่ปี 2003 แบรดลีย์แสดงให้เห็นว่าค่อนข้างเปราะบางต่อการโจมตีด้วยอุปกรณ์ระเบิดแสวงเครื่องและจรวด RPG แต่มีผู้เสียชีวิตน้อยเนื่องจากหลักการคือการให้พลประจำรถหลบหนีออกจากรถได้โดยยอมเสียยานเกราะ ในช่วงต้นปี 2006 การสูญเสียในการรบทั้งหมดอยู่ระหว่าง 55 ถึง 100 คัน และเมื่อสิ้นสุดสงครามแบรดลีย์ประมาณ 150 คันถูกทำลาย แบรดลีย์รุ่น M2A3 เริ่มเข้ามาแทนที่รถรบลาดตระเวน M3A3 ในหน่วยลาดตระเวนยานเกราะของกองทัพบกสหรัฐในปี 2014 เนื่องจากการบรรทุกกระสุนที่เพิ่มขึ้นของ M3A3 ทำให้จำนวนทหารลาดตระเวนที่สามารถขนส่งได้ลดลง ในปี 2016 การจัดโครงสร้างและการจัดองค์กรหน่วยลาดตระเวนใหม่ทำให้มีการแทนที่รถฮัมวี่ในหน่วยเหล่านี้ด้วย M2A3 ซึ่งเพิ่มความคล่องตัวทางยุทธวิธีและความสามารถในการทำสงครามเคลื่อนที่ของกองพลน้อยลาดตระเวนยานเกราะของกองทัพบกสหรัฐ เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2023 กระทรวงกลาโหมสหรัฐยืนยันว่า Bradley 50 คัน ถูกรวมอยู่ในแพ็กเกจความช่วยเหลือ 3,000 ล้านดอลลาร์สำหรับยูเครน ระหว่างการรุกรานยูเครนของรัสเซียในปี 2022 Bradley ถูกส่งไปเพราะสหรัฐได้พิจารณาแล้วว่ากองทัพยูเครนมีความเชี่ยวชาญในการบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงยานเกราะดังกล่าว อีก 50 คันถูกรวมอยู่ในแพ็กเกจอื่นในปลายเดือนนั้น Bradley ปรากฏในกองทัพยูเครนครั้งแรกในช่วงกลางเดือนเมษายน 2023 ยูเครนได้นำ M2 Bradley เข้าสู่การรบเป็นครั้งแรกระหว่างการรุกโต้กลับของยูเครนในปี 2023 ที่เริ่มต้นในต้นเดือนมิถุนายน 2023 ในวันที่ 8 มิถุนายน ภาพจากโดรนของรัสเซียแสดงให้เห็นแบรดลีย์หลายคันได้รับความเสียหายและถูกทำลายในภูมิภาคซาโปริเซีย พร้อมกับรถถังเลโอพาร์ด 2A6 มีการสูญเสียอีกหลายคันจากทุ่นระเบิดและขีปนาวุธต่อต้านรถถังในขณะที่พยายามเจาะแนวป้องกันของรัสเซีย ทหารยูเครนยกย่องความอยู่รอดของแบรดลีย์โดยกล่าวว่ามันปกป้องพวกเขาจากการถูกโจมตีที่อาจถึงแก่ชีวิตหากโดยสารอยู่ในรถลำเลียงพลหุ้มเกราะของโซเวียตและมียานเกราะหลายคันที่ใช้งานไม่ได้จากการสู้รบสามารถกู้คืนและซ่อมแซมได้ ฮันนามาเลียรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนกล่าวในเทเลกราฟว่า M2 Bradley คันหนึ่งที่ถูกมอบหมายให้กองพลน้อยยานเกราะที่ 47 สามารถทำลายรถถัง T-72 ของรัสเซียได้ 2 คันในการปะทะครั้งเดียว ในวันที่ 5 พฤศจิกายน มีภาพเริ่มแพร่หลายบนโซเชียลมีเดียของรัสเซียที่แสดง M2A2 Bradley ที่ถูกยึดได้ในภูมิภาคโดเนสซึ่งมียูนิตเกราะปฏิกิริยา Bradley Reactive Armor Ties ภาพของ Bradley ที่ถูกยึดถูกออกอากาศทางช่องหนึ่งของรัสเซียในช่วงที่แสดงให้เห็นสมาชิกหลายคนของทีมกู้คืนของรัสเซียกำลังตรวจสอบยานเกราะ กองกำลังยูเครนได้ใช้ M2 Bradley ในการซุ่มโจมตีและการต่อสู้ป้องกันรอบเมืองอาฟดิฟกาปืนใหญ่อัตโนมัติขนาด 25 มิลลิเมตรถูกใช้เพื่อทำลายยานเกราะ MTLB ของรัสเซีย 3 คันในการปะทะครั้งเดียวขณะที่ยังเข้าปะทะกับทหารราบรัสเซียที่ให้การสนับสนุนด้วยระบบการมองเห็นที่ได้รับการปรับปรุงทำให้สามารถโจมตีในเวลากลางคืนได้เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2024 ภาพวิดีโอปรากฏขึ้นที่แสดงให้เห็น M2A2 Bradley 2 คัน จากกองพลน้อยยานเกราะที่ 47 ของยูเครนกำลังเข้าปะทะและทำให้รถถัง T-90M ของรัสเซียใช้งานไม่ได้ในระยะใกล้ ในการปะทะที่กินเวลา 10 นาที แบรดลีย์ทั้งสองคัน สามารถทำให้รถถังไม่สามารถใช้งานได้ โดยการยิงไปที่กลไกที่ใช้หมุนป้อมปืนของรถถัง ทำให้มันหมุนอย่างควบคุมไม่ได้ และไม่สามารถใช้งานได้ การทดแทนความพยายามของกองทัพบกสหรัฐ ในการทดแทนแบรดลีย์เริ่มต้นในช่วงกลางทศวรรษ 1980 ภายใต้โครงการปรับปรุงระบบยานเกราะให้ทันสมัย Armor Systems Modernization กองทัพบกศึกษาการสร้างยานเกราะหลายรุ่นบนตัวถังหนักร่วมกัน เพื่อทดแทนรถถังหลักและแบรดลีย์ ความพยายามนี้ถูกยกเลิกในปี 1992 เนื่องจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต กองทัพบกสหรัฐเริ่มโครงการยานพาหนะภาคพื้นดิน พร้อมพลขับ Manned Ground Vehicles ของระบบการรบในอนาคตในปี 1999 ตระกูลยานเกราะสายพานน้ำหนักเบา 18 ตันนี้ มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตัวถังร่วมกัน จะประกอบด้วย 8 รุ่น รวมถึงรถลำเลียงพลทหารราบ ยานลาดตระเวน และรถถังหลัก โครงการ FCS ถูกยกเลิกในปี 2009 เนื่องจากมาตรการลดงบประมาณ ในปี 2010 กองทัพบกได้เริ่มโครงการยานรบภาคพื้นดิน Ground Combat Vehicle เพื่อทดแทน M2 Bradley มีการเลือกรถจากบริษัท BAE และ General Dynamics เพื่อทำการประเมิน ข้อกังวลเพิ่มขึ้นเกี่ยวกับน้ำหนักที่เสนอของยานเกราะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 70 ตัน โครงการ GCV ถูกยกเลิกในปี 2014 เนื่องจากมาตรการลดงบประมาณ ในเดือนมิถุนายน 2018 กองทัพบกได้จัดตั้งโครงการยานรบยุคหน้า Next Generation Combat Vehicle เพื่อทดแทน M2 Bradley ในเดือนตุลาคม 2018 โปรแกรมนี้ถูกเปลี่ยนชื่อเป็น ยานรบที่สามารถเลือกมีพลขับได้ Optionally Manned Fighting Vehicle โครงการนี้กำหนดภาระค่าใช้จ่ายในการพัฒนาส่วนใหญ่ให้กับผู้รับเหมา ทำให้คู่แข่งหลายรายถอนตัวออกไป ในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 กองทัพบกได้เริ่มโครงการใหม่ โดยสัญญาว่าจะรับผิดชอบด้านเงินทุนมากขึ้น American Rheinmetall Vehicles และ General Dynamics Land Systems ได้รับเลือกในเดือนมิถุนายน 2023 เพื่อดำเนินการโครงการต่อไป โดยจะมีการเลือกผู้ชนะในปี 2027 และมีแผนที่จะนำรถรบ XM30 Mechanized Infantry Combat Vehicle ออกสู่สนามในปี 2029 ในท้ายที่สุด M2 Bradley คือบทพิสูจน์ถึงวิวัฒนาการของยานเกราะ แม้จะเผชิญกับข้อกังขาและปัญหาในการพัฒนามาอย่างยาวนาน แต่ด้วยการปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง ทำให้แบรดลีย์ยังคงเป็นกำลังหลักที่ขาดไม่ได้ของกองทัพสหรัฐและพันธมิตร มันคือสัญลักษณ์ของการปรับตัวและความยืนหยัดในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ตั้งแต่ทะเลทรายในตะวันออกกลาง ไปจนถึงสมรภูมิที่หนาวเหน็บในยูเครน แบรดลีย์ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่แค่รถลำเลียงพลธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มการรบที่ทรงประสิทธิภาพ ซึ่งพร้อมจะรับมือกับความท้าทายในสงครามยุคใหม่ และอนาคตที่กำลังจะมาถึง